ท่านนายกรู้สึกยังไงบ้างกับการที่พี่น้องประชาชนไว้ใจ ครับผม
ก็รู้สึก ดีใจมากนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน
ครับ
ชาวจังหวัดสระแก้วด้วยนะคะที่ให้ความไว้วางใจ
ครับ
ในการที่ส่งให้ดิฉันเข้ามาทำงาน
ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ ผู้นำท้องถิ่นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยย่อมไม่ธรรมดา เส้นทางต้องหนักหน่วงแน่นอน ต่อสู้ยากไหมครับในการได้รับเลือกตั้งเขาเนี่ยเข้ามา มันต้องมีอะไรแบบเยอะแยะมันเส้นทางไม่ง่ายที่เป็นผู้หญิงที่เป็นนักการเมืองมันต้องมีอุปสรรคอะไรเงี้ยท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยว่าอุปสรรคเป็นยังไงบ้างวันกว่าจะถึงวันนี้ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดาแหละนะคะ
ครับ
มันก็มีบ้างที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะในสิ่งที่เราทำงานมาเนี่ยนะคะแต่ดิฉันก็คิดว่าเราทำดีที่สุด
ครับครับ ครับ
นะคะคือไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะเหรียญมันจะมีสองด้านสองด้านอยู่แล้วนะคะบางด้านก็ไม่อาจจะไม่ถูกใจ
ครับ ครับ
แต่เราก็คิดว่าเราจะทำดีที่สุด
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าตัวดิฉันเองน่ะเป็นคนสระแก้วเกิดที่นี่ก็คงจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตนั่นนะฮะ
อืม อืม อื ม
ก็จะทำสิ่งดีๆให้คนสระแก้ว เต็มความสามารถค่ะ
ครับนโยบายสำคัญสำคัญของท่านนายกที่จะทำต่อจากเนี้ยมีนโยบายอะไรบ้าง
ก็นโยบายที่หาเสียงไว้นะคะก็มี หาหมอสะดวก
อื
สบายอย่างนี้ค่ะเรามีหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
ม อืม
ของอบจนะคะที่ทันสมัยมากค่ะ
อืม ครับเรื่องการศึกษาอืม
เรื่องการศึกษานี่ก็ คือตัวเองเป็น เด็กสระแก้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเรียนมาตั้งนาน เรื่องการศึกษานี่มันลำบากเหลือเกิน
อืมอืม
จะต้องไปเรียนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืมอืม
ฝังใจ ถ้าเรา มีโอกาสที่จะได้ทำเรื่องการศึกษาเนี่ยฮะเราจะทำให้เด็กสระแก้วเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสได้เข้าถึง จนกระทั่งขนาดนี้เราก็มีมหาวิทยาลัยบูรพาเข้ามานะคะวิทยาลัยวราองค์กรวลัยอลงกรณ์เนาะ
อื ม อืม ครับ
ค่ะแล้วก็วิทยาลัยเทคนิค ซึ่งตอนนี้มีเด็กถึง
อืม
5,000 กว่าคนแล้วค่ะ
ครับ
ดิฉันมีส่วนผลักดัน
อืม
เข้าไปนะคะ
อืมอบจเข้าไปทำอะไรบ้างครับหลังจากเนี้ย
อบจ.ก็ต้องเข้าไปช่วยนะคะเพราะอบจ.เนี่ยก็ถือว่าพอเข้ามาแล้วก็
ครับ
อบจ.นี่ถือว่าเป็นหลักสำคัญนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะคะคือเข้าไปช่วย
ครับ
ร่วมกันค่ะกับท้องถิ่นนะคะ
อืมความเด่นของจังหวัดสระแก้วที่เราอยากจะผลักดันมันเนี่ยเป็นเรื่องท่องเที่ยวหรือเป็นเมืองอยู่สบายหรือเป็นเมืองแบบไหน
สระแก้วเป็นเมืองที่อยู่สบายนะคะ
อืม
ประชาชนน่ารักผู้คนน่ารักมากค่ะสามัคคีค่อนข้างจะสามัคคี
อืม ครับ
นะคะเป็นค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันด้วยซ้ำไป
ครับ อืมอืม
ค่ะมีปัญหาบ้างไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนกันนะเล็กน้อยค่ะถึงว่าปัญหาไม่มาก
อืม เรื่องค้าขายชายแดนเป็นไงบ้างครับ
เนี่ยแหละค่ะคือปัญหา
อืมปัญหายังไง
พอชายแดนปิดเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ที่สระแก้วตรงเนี้ย ทุกท่านที่ทุกประเทศนะคะไปสระแก้วนี่ก็จะต้องนึกถึงโรงเกลือใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
จะไปเที่ยวตลาดโรงเกลือตลาดโรงเกลือนี่เป็นตลาดแห่งแรก ของประเทศนะคะ ที่เราไม่ต้องไปใช้สื่อ โฆษณามากนะคะถ้าพูดถึงสระแก้วก็ต้องนึกถึงโรงเกลือเลยค่ะแต่ณวันนี้นะคะพอพี่น้องประชาชนซึ่งมาจากที่อื่นก็เยอะนะคะที่มาทำธุรกิจตรงนั้นค้าขายนะคะ
อืม ลงเกลือ อืม
พอตลาดปิดนี่ตรงนั้นเศรษฐกิจเรา ช่วงนี้ซบเซามากค่ะ
สุดลง หลังจากนี้โควิดก็อาจจะน่าจะดีขึ้นมีวัคซีนแล้วอบจจะเข้าไปช่วยส่งเสริมยังไงเรื่องการค้าขาย
ค่ะ อบจ.ก็มีต้องไปช่วยอยู่แล้วค่ะเพราะมันเป็นตลาดส่วนหนึ่งเป็นของอบจ.ด้วยค่ะ
ครับครับ
ค่ะเราก็จะไปช่วยดูแลเรื่อง เนื่องจากว่าช่วงนี้พอเกิด วิกฤตเรื่องโควิดนะคะ
ครับ
แม่ค้าก็เริ่มขายออนไลน์เราก็จะลงไปแบบ
อืม
นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
อ๋อน่าสนใจ
ให้แนะนำให้เด็กรุ่นใหม่ซึ่งอาจจะเปิด
ครับ อืม
ทำธุรกิจ
อืม
ก็ให้ความรู้ค่ะ
ทำเพจเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ให้ขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
บทบาทของอบจสระแก้วที่จะดูแลพื้นที่อื่นๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
บางทีงบประมาณไม่เพียงพอเราก็ไปช่วยด้วยนะคะ
อืม อืม
แต่ทางอบต.หรือเทศบาลนี่ก็ต้องทำแผนมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะเนื่องจากพื้นที่ครอบครองร่วมกันเนี่ยก็ทั้งจังหวัดสระแก้วมันมีทั้ง
ครับ อืม
อบจ.ต้องเข้าไปช่วย
ครับครับ
และเรามีเครื่องจักรด้วยค่ะ เราสามารถที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อนก่อนได้
อืม ครับ
เช่นถนนขาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ส่งเครื่องมือค่ะเครื่องจักรไปช่วย
อืม ครับในแวดวงวิชาการเนี่ยชอบพูดเสมอว่าเฮ้ยนายกท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงจะเหมาะมากท่านนายกเห็นด้วยกับ คำพูดนี้ไหมครับ
ก็ตัวเองก็ทำคิดว่าเราจะไม่คิดว่าเป็นท่านเป็นอะไรนะคะให้ปกครองกันเหมือนแม่ปกครองลูกอะไรอย่างนั้นนะคะ
เขาบอก อืม อืมอืม
คิดว่าน่า จะ สมัครสมานสามัคคีกันนะคะน่าจะไปทิศทางเดียวกันนะคะ
อืม ครับครับครับ
ค่ะ มีอะไรก็คุยกัน
ครับ อยากให้ท่านนายกบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวสระแก้วว่าเอ้ยคนคนนี้ที่เขาเลือกมาแล้วอีก4 ปีเนี่ยเขาจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองเขาแน่ๆให้อยากให้ท่านนายกสื่อสารกับพี่น้องชาวสระแก้วนะครับ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วมากนะคะที่ ไว้วางใจให้ตัวดิฉันเข้ามาเป็นนายกอบจ.ในวันนี้นะคะจะไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ย จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเพื่อพวกเรานั่นเองนะคะ